วันนี้ทางสำนักงานธกส.ในสังกัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้จัดโครงการ เพิ่มพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่ง center กลางจะอยู่ที่สกลนครนะครับ ในห้องมีประมาณ100กว่าท่าน แล้วก็มีฐานถ่ายทอดไปทางออนไลน์ประมาณอีก 12 จังหวัดประมาณรวมแล้ว 2,000 กว่าท่านนะครับ สำหรับความคาดหวังของการจัดอบรมสัมมนาในครั้งนี้ เราอยากจะให้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาในสู่วงการภาคการเกษตร การภาคการเกษตรไล่ตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ จนยกระดับจนผู้ประกอบการการเกษตร จนถึงการเป็นหัวขบวนในภาคการเกษตรในพื้นที่ของแต่ละคนที่รับผิดชอบ เนื่องด้วยคนรุ่นใหม่ ยัง มีการเรียนรู้นวัตกรรม มีการเรียนรู้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเกษตรที่สมัยใหม่เนี่ยสามารถมาประยุกต์ใช้หรือปรับใช้ในภาคเกษตรทำให้สินค้าเกษตรยกระดับราคาขึ้นมา และเป็นหัวขบวนในการช่วยเหลือเกษตรกรอื่นในท้องถิ่นของตัวเอง ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นมาด้วยเช่นกันครับ การเติมความรู้เบื้องต้นในวันนี้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยหากใครมีความต้องการความรู้ในเชิงลึก มากขึ้นในการที่ไปลองทำดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยใหม่ๆนะครับธกส.ก็จะมีการเชื่อมโยงกับส่วนราชการหรือส่วนงานที่มีความรู้ทักษะเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางกรมส่งเสริมการเกษตร หรือ สวทช วว หรือสำนักนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะเป็นคนกลางที่จะเชื่อมโยงกับ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่นี้นะครับ สุดท้ายหากการดำเนินงานผู้ประกอบการเกษตรของเกษตรกรรุ่นใหม่นี้ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี และมีลู่ทางการตลาดที่แจ่มชัดขึ้นนะครับธกส.พร้อมที่จะอำนวยสินเชื่อต้นทุนต่ำในต้นทุนต่ำลดหย่อนหลักประกันให้กับน้องๆกลุ่มนี้เพื่อที่จะ เป็นผู้ประกอบการการเกษตรในท้องถิ่นตนเองให้สำเร็จต่อไปครับ เรายกระดับจนถึงเป็นผู้ประกอบการหลายท่านที่เข้ามาในวงจรนี้จนถึงเป็นผู้แปรรูปสินค้าเกษตรเป็นวัตถุดิบอย่างอื่น เป็นกลางน้ำอย่างอื่น หรือปลายน้ำ อย่างอื่น หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ส่งออกภาคการเกษตร ธกส.อยู่ร่วมตลอดห่วงโซ่ของการเกษตรครับ